ดวงชะตาของคนราศีสิงห์ในช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยต้องบอกเป็นช่วงที่มีมีความสงสัย มีความกังวลใจอึดอัด แล้วก็รู้สึกเหมือนกดดันตัวเองอยู่ตลอด มีความคาดหวัง มีความกังวลใจ แล้วก็รู้สึกกดดัน มันวนอยู่อย่างเงี้ยเป็นวนลูป กลายเป็นเหมือนไม่ได้ทำอะไรหรือทำอะไรไม่ได้ แล้วก็กลัวกังวล กลัวผิดพลาด อยู่ใน safe zone อยู่ในจุดที่ไม่กล้าทำอะไร อยากทำไหมอยากทำแต่ยังทำอะไรไม่ได้ ในเรื่องของการงานนะครับ กรณีที่ทำงานประจำ งานที่ทำถือว่ามันติดขัด การเจรจาการสื่อสารกับใครก็แล้วแต่ยังไม่ได้รับความร่วมมือ มีความวุ่นวายในการสื่อสาร มีการวุ่นวายในงานที่ทำจุกจิก แล้วก็เจอคนประเภทพวกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ หรือเจอคนประเภทขวางโลกนะครับในการทำงาน ถ้าหางานอยู่จะยังทำ อ่า ยังหางานไม่ได้ในช่วงนี้ สอบแข่งขันอะไรเนี่ยยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คนราศีสิงห์เป็นช่วงที่เครียดและอึดอัด โดนจำกัดอิสรภาพ ในช่วงนี้เนี่ยถ้าจะลงทุนทำธุรกิจอะไรเนี่ยแนะนำอย่าพึ่ง เหตุผลเพราะว่าช่วงนี้ลงทุนอะไรไปมีเงินจมสูง ถ้าทำธุรกิจอยู่แล้วธุรกิจของคุณเนี่ยมีแนวโน้มว่า อาจจะมันต้องเปลี่ยนแปลงต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ ในเรื่องของลูกน้องหรือคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาจะสร้างปัญหาให้นะครับ การเงินของคุณเนี่ยเป็นช่วงที่ พยายาม manage ดีๆหน่อยนะ เพราะมันมีปัญหาเงินตึง รอคอยเงินจะยังไม่ได้ แล้วก็รู้สึกเหมือนหงุดหงิดใจกับการเงินมากๆ ใครที่บอกว่าจะยื้อจะคืนเงินหรือจะช่วยเหลือเนี่ยยังไม่ได้นะครับ อึดอัด แล้วก็เป็นช่วงที่รอคอยค่อนข้างนานเหมือนกัน ในเรื่องของโชคลาภไม่มีนะครับ คนราศีสิงห์ช่วงนี้เนี่ยทำอะไรดูติดขัดไปหมดเลย ในเรื่องของความรักถ้าโสด มีคนเข้ามาเยอะแต่ยังไม่เจอคนที่จริงใจ คนที่ดียังไม่ใช่ยังไม่เจอ แต่ถ้าเกิดมีแฟนอยู่แล้วความสัมพันธ์โดยรวมดูไม่เข้าใจกัน หงุดหงิดมีอคติและทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ถ้ารอใครสักคนหนึ่งอยู่เขาจะยังไม่กลับมา แต่อาจจะให้ความหวังแบบลมๆแล้งๆ ในเรื่องของสุขภาพนะครับ สำหรับผู้หญิงเนี่ยระวังเรื่อง ช่องท้องมดลูก แล้วก็เรื่องของ เอ่อปวดเอว แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวก เอ่อต่อมลูกหมากหรือเรื่องของอวัยวะเพศมีปัญหานะครับ ในส่วนของ ปัญหาเกี่ยวกับขาและหัวเข่าเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับข้อพับหรือขาหนีบ แล้วก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับทางเดินหายใจนี่แน่นหน้าอกจุกเสียด มีลมแน่นท้องแน่นหน้าอกนะครับ อุบัติเหตุเนี่ยช่วงนี้มีเคราะห์เจ็บเนื้อเจ็บตัวรวมถึงอาจจะทำอะไรติดขัดรวมถึงมีปัญหากับคนรอบข้าง เรียกว่าคนราศีสิงห์ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ดวงตกนะครับ ยังไงก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยครับ